ทริปแคมปิ้งเรา ก็เดินทางมาถึงจนได้นะครับ หยุดสี่วันนี้เราจะเดินทางไปที่จังหวัดสระบุรีนะครับ เราจะไปกางเต็นท์ริมลำธาร นะครับ ชื่อลานกางเต็นท์ Once A Camper นะครับ ก่อนอื่นเลยของเยอะขนาดนี้ รออะไรล่ะครับ จัดของลงรถสิครับ พอลิชา Hi everyone Hi ครับ และนี่ก็เป็นหน้าที่หลักของผมเลยนะครับ ถึงลานกางเต็นท์แล้วเราก็เซตแคมป์กันนะครับ ช่วยกันเซตแคมป์จนเสร็จในเวลาอันเร็วไวนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็ถ่ายรูปกันเล่นๆ นิดๆหน่อยๆนะครับ เป็นมื้อเที่ยงพอดีนะครับ แล้วก็ทานอาหารพร้อมเล่นน้ำเลยนะครับ ครับทำอะไรกุ้งครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านมาชมบรรยากาศตอนกลางคืนนะครับ ว่ากางเต็นท์ริมน้ำน่ะมัน ฟินยังไงนะครับ อ่า นี่ตอนนี้ แคมป์ของเราครั้งนี้คือเรากาง เต็นท์ริมน้ำเลยนะครับ ริมลำธารเลย อันนี้เป็นแคมป์นะครับ แคมป์ของผม ส่วนข้างหน้านี้อาจจะมืดหน่อยนะครับ เป็นห้องครัวนะครับ ที่เราทานอาหารร่วมกันนะครับ ส่วนข้างหน้าเต็นท์ของเรานั้นก็จะเป็นลาน ลำธารนะครับ อ่า นี่ครับ ซึ่งน้ำนั้นจะไหลทั้งคืนนะครับ นอนฟังเสียงน้ำไหลทั้งคืน สั้นๆเลยนะครับ บรรยากาศแบบนี้ โคตรฟินระดับสิบเลยครับ แล้วตอนนี้ก็นั่งอยู่ข้างนอกยังไม่อยากเข้าเต็นท์เลยนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกันนะครับ ในบรรยากาศตอนเช้านะ ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ความสวยงามของมันนะครับ กี่โมงตอนนี้ เวลาหก หกโมงครึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูบรรยากาศ ในยามเช้านะครับว่า มันจะสวยงามแค่ไหนนะครับ ไป
หกโมงสิบสอง
มื้อเช้านี้เรามีอะไรบ้างครับ
อันนี้เป็น American breakfast ค่ะ breakfast style
อันนี้อะไรครับ อันนี้อะไรครับ
เหมือนกันค่ะเมนูเดียวกัน
ไปดูด้วยกันโอ้ยมื้อเช้า กับบรรยากาศ นี่ลูกค้ามาแล้วลูกค้ามาในหัววันลูกค้า ลูกค้ายังค้า อ้าวไม่เป็นไรไหนๆก็กดวิดีโอแล้ว